ศูนย์ข่าว TCIJ จัดทำเป็นโครงการพิเศษขึ้น ด้วยเหตุผลที่เราคิดว่าเราก็ เป็นสื่อในยุคของการขยายตัวของสื่อภาคพลเมืองหรือสื่อ ออนไลน์ทั้งหลายนะคะเราก็คิดว่าเราเป็นสื่อคนหนึ่งหรือองค์กรหนึ่งที่น่าจะมีบทบาทช่วยกันขับเคลื่อนนะคะวงการสื่อทั้งหนังสือพิมพ์อินเทอร์เน็ตหรืออะไรทั้งหลายเนี่ย ไปด้วยกันนะคะเราก็จัดเวทีเหล่านี้ขึ้นครั้งแรกเนี่ยเราพูดกันไปถึงเรื่องของวารสารศาสตร์ยังเป็นวิชาชีพอยู่หรือเปล่านะคะแล้วก็เวทีที่2เราก็หันมาพูดถึงเรื่องบทบาทของสื่อในการตรวจสอบภาครัฐ แล้ววันนี้เป็นเวทีที่3ค่ะ หลังจากเวทีที่3ของวันนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเข้าสู่การฝึกอบรมความรู้ทางด้านพรบข้อมูลข่าวสาร อันนี้ขออนุญาตกลับมาพูดถึงเวทีวันนี้ค่ะที่ตั้งชื่อว่าเวที Debate เนี่ยสื่อเลือกสีเลือกข้างผิดจรรยาบรรณหรือนะคะ ที่มาที่ไปเนี่ยสถานการณ์สื่อในเวลานี้หลายท่านก็บอกว่าสื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากสถานการณ์การเมืองเนี่ยสับสน มีการเมือง เข้าแทรกนะคะแทรกแซงวงการสื่อด้วย บางคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าสื่อเวลานี้เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ตามอุดมการณ์ตามอุดมคติซึ่งคืออะไรเดี๋ยวเราคงจะถกเถียงกันได้นี่คาดหวังว่าเวที Debate ในวันนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดพื้นที่ที่ให้เราซึ่งมีความคิดเห็นแตกต่างกันเรามีวิทยากรนะคะหลังจากท่านอาจารย์โสระเรามีวิทยากร4ท่านที่ไม่ได้แปลว่าเป็นมุมแดงมุมน้ำเงินหรือ เป็นคู่ชกคนละฟากฝั่งไม่ใช่ค่ะแต่ว่าจัดเรียงจากความคิดเห็นที่ท่านจะมานำเสนอในที่นี้นะคะ บางท่านอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันดังนั้นอยากจะ นำร่องเวทีแต่เพียงว่าบางครั้งความคิดเห็นที่แตกต่างเหล่านี้เนี่ยถ้าเราเพียงแต่มีโอกาสได้มาพูดคุยกันเห็นหน้าเห็นตากันเราอาจจะพบว่าความคิดเห็นที่แตกต่างนั้นน่ะเถียงกันได้นะคะความแตกต่างนั้นอาจจะมาจากข้อมูลที่แตกต่างอาจจะมาจากประสบการณ์ที่แตกต่างหรืออาจจะมาจากวิธีคิดที่แตกต่างก็ได้นั้นก็หวังว่าเวทีวันนี้เราจะเริ่มต้นการสานเสวนาหรือการถกเถียงกันอย่างสร้างสรรค์แต่ก่อนอื่นอยากเรียนเชิญท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.โสรัตน์ หงส์ลดารมภ์นะคะท่านเป็นอาจารย์ที่ภาควิชาปรัชญาคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์ท่านเขียน งานวิชาการทางด้านจริยศาสตร์ไว้ด้วยนะคะแล้วรวมทั้ง มีบทความค่ะที่ท่านฝากไว้สำหรับเวทีที่เราแจกไปแล้วนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.โสรัตน์เลยค่ะ
ก็มีประเด็น 3 4 5 ประเด็นนะฮะประเด็นแรกเป็นประเด็นทางวิชาการนิดหน่อยคือจรรยาบรรณกับจริยธรรมมันต่างกันยังไง ก็ เดี๋ยวจะพูดนะฮะแล้วก็บทบาทของสื่อในสังคมสมัยใหม่ อะไรคือเป้าหมายสูงสุดของการอยู่ร่วมกันของคนในสังคม อันนี้เราไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่แต่ว่าจริงๆแล้วมันสำคัญมากมันเป็นตัวกำหนดว่าหน้าที่ขององค์กรต่างๆในสังคมเนี่ยควรจะเป็นยังไงนะแล้วก็สื่อเลือกข้างเราเข้าใจคำนี้ว่ายังไงไอ้ข้างที่ว่านี่มันคืออะไรมันยังไงนะฮะ ตกลงสื่อเลือกข้าง ได้ไหม มันคำถามนี้มันเกี่ยวพันกับหลายอย่าง มันเกี่ยวพันกับความเป็นอิสระของสื่อ คือพูดว่าสื่อเลือกข้างมันเหมือนกับว่าสื่อเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะเลือกข้างไหน แต่เท่าที่สังเกตบางทีมันไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นบางทีมีคนเลือกข้างให้สื่อเองโดยที่ ตัวสื่อก็ไม่มีอำนาจจะทำอะไรอะไรแบบนี้นะฮะเราอาจจะมาคุยกันได้ แล้วถ้าเป็นสถานการณ์ที่มีใครมาเลือกข้างให้สื่อแล้วเราจะยังไงหรือว่า แล้วการเลือกข้างมันคือระดับไหนระดับสูงมากๆระดับใหญ่มากๆหรือระดับ เฉพาะระดับท้องถิ่นอะไรแบบนี้นะ ทีนี้ นิดเดียวนะครับประเด็นทางวิชาการนิดหน่อยความแตกต่างระหว่างสองคำคือจรรยาบรรณกับจริยธรรมมันไม่เหมือนกันคือเรามักจะคุ้นกับคำว่าจรรยาบรรณมากกว่าคือประมวลกฎเกณฑ์ที่ใช้กับกลุ่มคนในสังคมโดยเฉพาะยิ่งในวิชาชีพต่างๆนะเรามีจรรยาบรรณแพทย์ทนายความสื่อมวลชนแน่นอน แล้วก็ คือมีจรรยาบรรณอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยคืออาจารย์มหาลัยนี่ไม่ใช่วิชาชีพไม่เหมือนหมอไม่เหมือนสถาปนิกไม่เหมือนไม่รู้สื่อมวลชนเป็นหมดนะฮะ คือถ้าแบบหมอเนี่ยต้องมีกฎหมายและต้องมีสภาวิชาชีพนะแบบหมอแบบทนายความเนี่ยแล้วก็สภาวิชาชีพนี่มีอำนาจออกกฎว่าใคร ได้รับอนุญาตให้ประกอบวิชาชีพนั้นได้แบบหมอเนี่ยอยู่ดีใครจะไปทำงานเป็นหมอไม่ได้นะผิดกฎหมายจำเป็นจะต้องได้รับใบอนุญาตจากแพทยสภาอะไรแบบนี้ ทีนี้ อาจารย์มหาลัยเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นคือใครที่เขารับมาเป็นอาจารย์ถ้าเขาเห็นว่าคุณมีปัญญาจะสอน คุณก็เป็นอาจารย์มหาลัยได้ ไม่ใช่วิชาชีพคือไม่มีเรียกว่าพระราชบัญญัติอาจารย์มหาลัยแล้วมีสภาอาจารย์มหาลัยอะไรเงี้ยนะมันไม่ใช่วิชาชีพแบบนั้นแต่ไงก็ตามก็ กำลังร่างจรรยาบรรณอาจารย์มหาลัยอยู่ นะก็เป็นอะไรที่เล่าให้ฟังนิดหน่อย อย่างเช่นใช้ประโยชน์จากนิสิตแบบอะไรนิสิตผู้หญิงอาจารย์ผู้ชาย อย่างที่เคยเกิดขึ้นเป็นข่าวนะฮะ ถ้าเธออยากได้ A เธอต้องมาทำอะไรให้ฉันอะไรแบบเนี้ยนะก็เป็นเรื่องที่ผิดจรรยาบรรณคืออันนี้เราเข้าใจเอาภาษาอังกฤษว่า Code of Ethics แต่ว่า เรื่องที่ผมจะพูดและอยากจะเน้น แล้วมันกว้างกว่า นะเป็นอะไรที่พื้นฐานมากกว่าคือจริยธรรมจริยธรรมมาจาก ethics ในภาษาอังกฤษคือการคิดพิจารณาว่าอะไรถูกอะไรผิด ตามที่เราเข้าใจตามเหตุผลของเรานะคือตามอะไรก็ได้ที่เราเชื่อว่าอย่างนั้นบางคนก็เชื่อว่า พระเจ้าบอกอะไรนั่นคือถูกบางคนไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าก็ต้องคิดถึงหลักการอย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ต้องให้ทั้งคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วก็คนที่ไม่เชื่อพระเจ้ามาคุยกันได้เพราะว่าสังคมจำเป็นจะต้องมีคนที่แตกต่างอยู่ด้วยกันนะ ผมเขียนบอกว่าการศึกษาปัจจุบันไม่ได้ให้ความสำคัญแก่เรื่องนี้มากนักนะ คือก็ให้ความสำคัญแหละเพราะว่าผมสอนอยู่แต่ว่าไม่ถึงกับมากนักแต่ก็ไปให้ความสำคัญแก่การบอกหรือสั่งเฉยๆว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะอันนี้คงคุ้นๆกัน แต่จริงๆคงต้องมีการคิดอภิปรายใช้เหตุผลให้รู้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ซึ่งมันก็แปรเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะอย่างเรื่องว่าสื่อเลือกข้างอย่างเงี้ยก็เป็นประเด็นอภิปรายไม่ใช่ว่าเราคุยกันแล้วเราตกลงกันได้บางประเด็นเราฟันธงว่าอย่างนี้ไม่ได้ตลอดไปเป็นสากลบางทีสถานการณ์เปลี่ยนก็อาจจะต้องมาคุยกันใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะ ทีนี้มีเรื่อง บทบาทของสื่อมวลชนในสังคมสมัยใหม่ ผมเข้าใจว่าคนที่เรียนทางสื่อมวลชนเนี่ยคงเรียนเรื่องนี้กันมาก นะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในวงการสอนเกี่ยวกับสื่อมวลชนโดยตรงผมยังพอจะรู้เลยนะ เราอาจจะเปรียบเทียบกับ สังคมโบราณคือสังคมโบราณเนี่ย แบบขี่ม้าแบบยิงธนูอะไรเงี้ยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องมีสื่อมวลชน ถ้า อย่างพระราชาเงี้ยมีอะไรจะประกาศ ก็เรียกชุมนุมประชาชนอย่างเราอาจจะเคยเห็นหนังสมัยก่อนหนังสมัยอัศวินอะไรในยุโรปนะมันจะมีศาลาไม่ใช่ศาลามันจะมีจัตุรัสกลางเมืองเป็นเหมือนกับที่ที่คนมา เปิดตลาดกันกลางเมืองแล้วก็บางทีก็มี คนมาประกาศข่าวของทางการที่อยากจะให้ประชาชน รับรู้ ก็ใช้วิธีนั้นหรือบางทีก็เอาป้ายไปปักไว้ตามต้นไม้นะ หรือถ้าชาวบ้านจะสื่อสารกันเองเนี่ยก็แน่นอนก็เดินไปบอกกันถ้ามีข่าวอะไรคือสังคมมันเล็กนะนึกภาพหมู่บ้านอะไรเงี้ยหรือเมืองเล็กๆอย่างเมืองสมัยก่อน ก็ไม่จำเป็นต้องมีสื่อมวลชนคือไม่จำเป็นต้องมีแบบหนังสือพิมพ์หรืออะไรอย่างนั้นนะ สิ่งที่เป็นข่าวก็มาจากชาวบ้านบอกกันเองเช่นเขาโจทย์กันให้แซดอะไรเงี้ยนะไม่จำเป็นต้องมีสื่อใดๆใช้ปากกันนี่แหละ นี่คือ อะไรอะสภาพของสังคมโบราณแล้ว มีประโยชน์ยังไงเราสามารถเปรียบเทียบกับสังคมสมัยใหม่ว่าสื่อมวลชนมันสำคัญยังไงแล้วมันเป็นส่วนสำคัญของสังคมสมัยใหม่ยังไงนะ วิธีติดต่อสื่อสารถ้าใช้เร็วหน่อยก็อาจจะใช้นกใช้ควันอะไรอย่างนี้นะทหารก็ใช้กัน ทีนี้ มาถึงเรื่องของเราคือสื่อมวลชนซึ่งเป็นปรากฏการณ์ของสังคมสมัยใหม่ ล้วนๆนะ เป็นผลจากการพัฒนาเทคโนโลยีแรกที่เกิดขึ้นคือแท่นพิมพ์ หลายร้อยปีแล้วแต่ว่ามันเปลี่ยนโลกอย่าง หน้ามือเป็นหลังมือ แล้วก็มันมากับสังคมที่ขยายตัวมากกว่าสังคมโบราณนะเรานึกถึงคนที่ไม่รู้จักกันแต่อยู่ด้วยกันนะซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยจะมีเมื่อทุกคนรู้จักกันหมด เพราะฉะนั้นแทนที่จะใช้วิธีอ่านองค์การมีอารักษ์มาอ่านแล้วคนก็มายืนฟัง ก็จะมีวิธีการผลิตข่าวนะโดยมีองค์กรเอกชนเป็นสื่อกลาง ระหว่างแหล่งข่าว ส่วนมากก็จะเป็นภาครัฐกับคนจำนวนมากซึ่งก็มีฐานะเป็นองค์กรเอกชนนะ ทำให้ภาครัฐต้องปรับตัวจะเห็นได้ว่าลักษณะสำคัญคือภาครัฐไม่มีการผูกขาด การผลิตข่าวอีกต่อไปนะเพราะว่า ในยุโรปในประเทศที่หนังสือพิมพ์พัฒนามาก่อนเนี่ย ก็เจ้าของหนังสือพิมพ์ ก็เป็นหน่วยงานเอกชนเป็นการทำธุรกิจนะ แล้วลักษณะแบบนี้เองที่มีคนมากๆหรือมาเชื่อมเข้าด้วยกันด้วยข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็เลยกลายเป็นสื่อมวลชนทีนี้ประเด็นที่อยากจะเน้นก็คือประเด็นสุดท้ายคือคำว่า มณฑลหรือว่าปริมณฑลสาธารณะนะฮะนี่เป็นคำที่ผม ไม่ใช่ผมแหละหลายคนแปลมาจากภาษาอังกฤษว่า public sphere นะ ถ้าใครสนใจเรื่องวิชาการหน่อยก็อ้างชื่อนักวิชาการนะคือเยอร์เกน ฮาเบอร์มัสนักปรัชญาชาวเยอรมันยังไม่ตายนะยังมีชีวิตอยู่ ก็พูดเรื่อง Public Sphere และบทบาทของหนังสือพิมพ์ในการสร้างไอ้เวทีสาธารณะที่จะเป็นแรงผลักดันของสังคมเนี่ยก็ใครที่สนใจเรื่องนี้ก็อด ทำให้เกิดการผลักดันความคิดเห็นของสาธารณชนนะเรื่องพวกนี้เราถ้า ประกอบอาชีพนี้อยู่ก็คงคุ้นเป็นอย่างดี ทีนี้ เราลงไปที่เนื้อหาของการสร้างความคิดเห็นอันนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องเลือกข้างเลยนะ เมื่อสื่อเป็นผู้เปิดปริมณฑลสาธารณะ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือมีการพยายามใช้สื่อเพื่อปรับเปลี่ยนกระแสความคิดเห็นของสังคมให้เป็นไปตามต้องการอันนี้แหละที่เป็นตัวปัญหาว่าเลือกข้างได้หรือไม่ได้นะคือสิ่งที่ฮาเบอร์มาส พูดที่เป็นอุดมคติ ของ Public Sphere Public Sphere มันก็เหมือนกับถ้าเผื่อพูดแบบรูปธรรมหน่อยก็เหมือนกับ แบบศาลาชาวบ้านอะไรอย่างนี้นะ เหมือนกับผู้ใหญ่ สมัยก่อนมีผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมชาวบ้านใช่ไหมก็เรียกชาวบ้านมาแล้วก็ชาวบ้านก็มาคุยกันแล้วก็เรื่องอะไรนั่นของหมู่บ้านก็มาตัดสินใจมาคุยกันในที่ประชุมอันนั้นแหละคือ Public Sphere ในระดับหมู่บ้านทีนี้เมื่อสังคมมันขยายขึ้นมากๆเป็นสังคมสมัยใหม่มาเจอกันหมดไม่ได้อยู่แล้วก็เลยต้องอาศัยสื่อในการติดต่อสื่อสารกันเพื่อ สร้างมติ ความเห็นร่วม การตกลงร่วมของสังคมผ่านตัวสื่อนะซึ่งมันก็เป็นหนังสือพิมพ์มายาวนาน แต่ว่าปัจจุบันก็มีพวกโซเชียลมีเดียขึ้นมานั่นแหละคือ Public Sphere นั่นแหละคือการสร้างความคิดเห็นคือมติร่วมกันของคนในสังคมนะซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาในสังคมประชาธิปไตย ยังไงก็ตามก็มีข้อสังเกตว่าในประเทศประชาธิปไตยที่มีพัฒนาการมายาวนานซึ่งประเทศไทยยังไม่ค่อยจะใช่เท่าไหร่นะ เรื่องนี้มีเป็นปกติแต่ไม่เป็นเรื่องเพราะว่ามันคนก็คุ้นกันมาก็อยู่กับเรื่องพวกนี้มายาวนาน คนส่วนใหญ่นี่ก็เป็นอุดมคติจริงๆในแม้แต่ในโลกตะวันตกเองก็ไม่เป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะที่บอกเนี่ยว่าคนส่วนใหญ่ไม่ตกเป็นเหยื่อของความพยายามที่จะโน้มน้าวจิตใจที่จะพาเป็นพวกชักจูงชักนำด้วยข้อมูลถูกมั่งผิดมั่งอะไรเงี้ยเพื่อจะเอาเป็นพวกเพื่อจะสร้างกระแสเพื่อให้มีคนเห็นด้วยกับตัวเองมากๆตัวเองจะได้มีอำนาจมากขึ้นอะไรเงี้ยนะทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นจน เป็นเต็มตัวไปมันก็สื่อมันก็หมดสภาพ สื่อแบบปริมณฑลสาธารณะมันจะกลายเป็นกระบอกเสียง ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะอันนี้ก็ชัดเจน ที่สำคัญคือสื่อที่เป็นกระบอกเสียงก็มีอยู่มากจริงๆในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดคือไม่ใช่ว่าผิดไปเลยหรือเราจำเป็นต้องห้ามไม่ให้มีสื่อที่เป็นกระบอกเสียงเพียงแต่ว่าถ้าเผื่อ ทุกอย่าง เป็นการถกเถียงกันภายในเวทีสาธารณะที่มีกฎเกณฑ์ที่ทุกฝ่ายยอมรับร่วมกันตั้งแต่แรกมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นสังคมอื่นที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่มีการบังคับอำนาจให้อยู่กับกลุ่มคนจำนวนน้อยๆเพียงกลุ่มเดียวอย่างเงี้ยอย่างเช่นพรรคคอมมิวนิสต์อย่างเงี้ย ก็มีกระบอกเสียงที่เป็นหนังสือพิมพ์ของพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็เจ้าอื่นห้ามออกหนังสือพิมพ์มาแข่งกับของพรรคนะ มีแต่หนังสือพิมพ์ของพรรคได้อย่างเดียวก็เป็นการให้ข้อมูลด้านเดียวแก่ประชาชนอย่างนี้มันก็ผิดกับ หลักการของประชาธิปไตย ทีนี้ เมื่อพูดถึงประชาธิปไตยนะ บทบาทการสร้างปริมณฑลสาธารณะของสื่อมีความสำคัญมากๆในสังคมประชาธิปไตย อันนี้พูดแล้วแต่ไม่ค่อยมีปริมณฑลที่ว่าหรือว่าถูกห้ามอย่างรุนแรง ในสังคมเผด็จการ และในสังคมเผด็จการเนี่ยก็จะมี การเสนอความจริงเพียงด้านเดียว อันนี้ฟังดูเหมือนกันง่ายๆ เหมือนกับมาจากตำรา แต่คือตำราเนี่ยมีประโยชน์นะทำให้เรารู้ว่าที่มันควรจะเป็นมันเป็นไง คือถ้าเราไม่รู้ว่าที่ควรจะเป็น มันเป็นไง เราก็ไม่รู้ว่าที่เป็นอยู่ต่อหน้าเรานี่มันถูกผิดยังไงนะมันสำคัญมากๆตรงนี้ ในสังคมประชาธิปไตยก็จำเป็นต้องมีการรับรองเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะ freedom of expression ไว้ในรัฐธรรมนูญประชาธิปไตย คือประชาชนมีอำนาจสูงสุดนะอันนี้ชัดเจน รากศัพท์ของตัวประชาธิปไตยคำนี้ก็คือประชาชนมีอำนาจสูงสุด แต่ประชาชนจะใช้อำนาจนี้ได้อย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพก็ต้องมีกฎหมายสูงสุด คือรัฐธรรมนูญที่รับรองเสรีภาพนี้เพื่อไม่ให้รัฐ ซึ่งมีกำลังอำนาจเช่นตำรวจทหารต่างๆมาใช้อำนาจนี้ปิดปากประชาชน ดังนั้นความจริงมาจากไหน ความจริงเราไม่ค่อยเชื่อว่ามาจากฝ่ายเดียว ความจริงน่าจะมาจากการต่อสู้กันทางความคิดภายใต้กฎกติกาของต่างฝ่ายที่มีความคิดเห็นต่างกัน แล้วผลของการต่อสู้นั้นโดยหลักการนะโดยธรรมชาตินะ ความจริงจะเกิดขึ้น โอเค ทีนี้ตกลงสื่อเลือกข้างผิดหรือไม่ผิดนะก็ผมเรียนตั้งแต่แรกแล้วว่ามันต้องมองว่าข้างนี่มันข้างไหนข้างอะไรยังไงนะ คืออยากจะเสนอว่าถ้าเผื่อเลือกข้างประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการเอาแบบสุดๆเลยนะต่อต้านคอมมิวนิสต์ต่อต้านความพยายามใดๆที่จะ ผูกขาดอำนาจ ไว้กับคนกลุ่มเดียวโดยไม่มีการแบ่งใดๆไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีอะไรอะไรทั้งนั้นนะเอาทหารมาคุมอำนาจอยู่กับตัวข้าพเจ้าหรือกลุ่มข้าพเจ้าอย่างเดียวอย่างนี้สื่อที่เลือกข้างที่ต่อต้าน ความพยายามแบบนี้ก็ น่าจะ เป็นสิ่งถูกต้องมันมากกว่านั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยนะ ทำไมเพราะว่าประชาธิปไตยไม่ผิดเรื่องนี้พูดได้อีกยาวนะว่าทำไมประชาธิปไตยถึงเป็นระบอบที่เหมาะสมที่สุดถูกต้องที่สุดอะไรเงี้ย แต่ว่าหลายคนก็เชื่ออย่างนั้นแล้วก็ถือว่าทุกคนเห็นด้วยอยู่แล้วเรื่องประชาธิปไตยถูกต้องที่สุด สื่อที่เป็นปากเสียงของฝ่ายต่อต้านประชาธิปไตยก็สมควรจะโดนต่อต้านแล้วก็ ควรจะมีกฎหมายปราบปรามสื่อแบบนี้ เพื่อไม่ให้มีโอกาสมาชักจูงประชาชน ถึงแม้ว่าสื่อแบบนี้อาจจะอ้างอย่างที่ ตัวอย่างที่ชัดเจนคลาสสิกมากๆคือเยอรมันสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะเปิดเสรีภาพเต็มที่มีสื่อมีกระบอกเสียงพรรคคอมมิวนิสต์มีกระบอกเสียงพรรคนาซีมีพรรคอยู่ตรงกลางมีพรรคซ้ายขวาซ้ายอ่อนซ้ายแก่อะไรเต็มไปหมดเลยนะ เหตุผลคือเขาอ้างว่าประชาชนมีวุฒิภาวะมีความสามารถเพียงพอที่จะแยกแยะได้ว่า อะไรควรเชื่ออะไรไม่ควรเชื่อ แต่การไม่มีกฎหมายควบคุมคือการปล่อยหมดเลยทั้งคอมมิวนิสต์ทั้ง นาซีอยู่ด้วยกันแล้วสองพวกนี้ก็ตีกันตลอดนะทำให้บ้านเมืองวุ่นวายตลอด มันก็เหมือนกับว่าอันนี้ผมพูดเองนะเหมือนกับรัฐเนี่ยส่งสัญญาณว่าประชาธิปไตยไม่มีความสำคัญเพียงพอ คือเหมือนกับว่าประชาธิปไตยเป็นเพียงตัวเลือกหนึ่งในบรรดาหลายๆตัวเลือกเธออยากเลือกอะไรก็เลือกซึ่งมันไม่ได้เพราะว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าเผื่อคนเกิดไป เลือกอย่างอื่นที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยก็เท่ากับว่ามอบอำนาจสูงสุดไปให้คนเพียงกลุ่มเดียวเพราะว่าประชาธิปไตยเป็นเพียงระบอบเดียวที่อำนาจอยู่กับทั้งหมดทุกคนนะโดยมีกระบวนการที่จะสรรหามติขึ้นมาเช่นเลือกตั้งเช่นอย่างอื่นซึ่งเป็นประเด็นที่เราจะพูดกันต่อไปถ้าเรารับประชาธิปไตยว่าเป็นระบอบของเราอะไรเงี้ย รัฐจะส่งสัญญาณว่าประชาธิปไตยไม่มีความสำคัญเพียงพอนะถ้าเผื่อปล่อยให้เลือกให้ประชาธิปไตยเป็นเพียงตัวเลือกหนึ่งซึ่งก็เป็นอันตรายอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในประวัติศาสตร์ โอเคทีนี้ในระดับรองลงมาอันนี้เป็นเมื่อกี้เป็นระดับสูงสุดเลยนะใหญ่สุดเลยระดับรัฐธรรมนูญระดับว่าประเทศไปทางไหนประเทศคือแบบไหนอย่างสูงสุดเนี่ยแต่ถ้าในระดับรองลงมาระดับประเด็นต่างๆในบทความผมก็เขียนเอาไว้เช่นเรื่องนโยบายเศรษฐกิจเรื่องการนโยบายต่างๆต่างประเทศจะคบประเทศไหนจะไม่คบประเทศไหนการศึกษาจะทำยังไงเถียงกันเป็นประจำนะพวกนี้ไม่มีปัญหาแล้วถ้า ความจริงเนี่ยสื่อทำได้ทั้งสองบทบาทในระดับนี้นะฮะถ้าทุกคนเห็นด้วยกับประชาธิปไตย ในระดับสร้างเวทีก็ได้หรือในระดับสื่อบางสื่ออาจจะ วางตัวเป็นสื่อที่มุ่ง เสนอ แนวคิดบางแนวคิดในด้านเศรษฐกิจเช่นสังคมนิยมก็มีสื่อสังคมนิยมแต่ยังรับประชาธิปไตยอยู่ไม่ใช่มุ่งโจมตีระบอบการปกครองซะเองอะไรเงี้ยนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร รู้สึกก็คง อ๋อใช่มีปัญหาของประเทศไทยเรื่องใหญ่ รู้สึกเป็นประเด็นสุดท้ายเป็นแบบสไลด์สุดท้ายละ ทั้งหมดที่พูดมาเป็นอุดมคติเป็นวิชาการหมดเลยนะ ทีนี้เมื่อมาถึงประเทศไทย มันยากเพราะว่ามันมีหลายมิติซับซ้อนกันอยู่บางคนก็บอกประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยบางคนบอกยังไม่ใช่อะไรมั่วกันไปหมดนะ อย่างไรก็ตามก็มีหลายคนไม่ใช่ผมคนเดียวนะที่เขียนมาในย่อหน้าแรกบอกว่า มีความพยายามที่จะเอาแนวคิดของการปกครองที่มันไม่ค่อยจะเป็นประชาธิปไตยเท่าไหร่แต่มาใส่เปลือกใส่เสื้อผ้า หน้าตาใส่หน้ากาก ของประชาธิปไตยไว้เพื่อสร้างการยอมรับนะบางคนก็บอกไม่เห็นด้วยบางคนบอกเอ้ยมันเป็นประชาธิปไตยแล้วอะไรเงี้ยก็มันไม่รู้ว่า ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเป็นผลจากปัญหาที่สั่งสมยาวนานอันนี้แน่อันนี้ชัดฟันธงได้เลยนะเพราะว่าเราไม่สนจะแก้ปัญหามาเป็นเวลายาวนานมันเหมือนกับหมักของเอาไว้มันก็เน่ามันก็เฟะมานะไอ้ผลของการเน่ามันก็กำลังปะทุขึ้นในปัจจุบัน ความขัดแย้งมีหลายมิติตั้งแต่ส่วนตัวนะเธอกับฉันสังคมเศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรม งั้นบทบาทของสื่อในสถานการณ์ของประเทศไทยที่เป็นอยู่ น่าจะเป็นยังไง ก็น่าจะรักษาเป้าหมายสูงสุดของการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมเอาไว้ เดี๋ยวจะบอกว่าเป้าหมายคืออะไรยังไงนะไม่ทำตัวเป็นเครื่องมือของบุคคลใดฝ่ายใดกลุ่มใด แต่รักษาอุดมคติของประชาธิปไตยเอาไว้นะถ้าอยากรู้ว่าอะไรคือสิ่งถูกต้องก็เสนอว่านี่แหละนะเนี่ยเที่ยงธรรมแยกข่าวกับความคิดเห็นทำตัว เป็นเวทีทำให้ความคิดเห็นที่แตกต่างกันสามารถมาแข่งกันได้อย่างเป็นธรรมไม่ใช่ว่า เอาสองฝ่ายมาเถียงกันฝ่ายหนึ่งเป็นแบบรัฐมนตรีอีกฝ่ายหนึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดามาเถียงกันมันไม่เป็นธรรมนะต้องอย่างน้อยต้องเท่าๆกันมีพื้นฐานที่จะเถียงกันได้อย่างเท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้น เป็นรัฐมนตรีหรือเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นอะไรระดับอย่างนั้นนะฮะ ทีนี้อะไรคือเป้าหมายของการอยู่ร่วมกัน ของคนในสังคม ก็เราต้องตอบคำถามว่าเรามาอยู่ร่วมกันเช่นคนไทยมาอยู่ด้วยกันในประเทศไทยไปทำไม คำตอบเกือบทุกคนเชื่อตรงกันว่า เพื่อจะได้มีเสรีภาพเสรีภาพนั้นก็คือรัฐที่ใช้อำนาจประกันให้แต่ละคนมีเสรีภาพได้จริงๆนะไม่ใช่ว่าทุกคนแบบรบกันหมด ตราบเท่าที่ไม่ไปรบกวนหรือทำลายเสรีภาพของคนอื่นนะบางคนก็อยากบางคนบวชเป็นพระเนี่ยอยากหลุดพ้น บางคนทำมาหากินทำธุรกิจอยากเป็นเศรษฐีบางคนอยากอยู่อย่างพอเพียงสันโดษอยู่เฉยๆก็โอเคนะไม่ผิดอะไร บางคนทำงานเพื่อคนอื่นเช่นให้ลูกๆทำงานอะไรต่างๆนานาแต่ถ้าเผื่อมีใครอยากฆ่าคนอื่นขโมยของคนอื่นมันไม่ได้อะเพราะว่ามันไปทำลายคนอื่นนะ เนี่ยระบอบการปกครองแบบเดียวที่ทำให้เป็นแบบนี้ได้คือประชาธิปไตย คือให้โอกาสแก่สังคมเพราะว่าประชาธิปไตยไม่ได้เน้นว่าทุกคนจะควรจะต้องเป็นยังไง ปล่อยเสรีภาพใครอยากให้ชีวิตตัวเองเป็นไงตราบเท่าที่ไม่ไปทำลายคนอื่นก็เชิญนะ รัฐบาลมีหน้าที่ให้หลักประกันผ่านระบบ กฎหมายต่างๆให้ เรื่องแบบนี้ความต้องการของแต่ละคนเนี่ยเป็นไปได้ เกิดขึ้นจริงได้ เพราะฉะนั้นตัวแดงนะจบแล้วถ้าสื่อเลือกข้างที่จะส่งเสริมเป้าหมายสูงสุดตรงนี้ก็จะเป็นการดีแต่ถ้าเลือกเข้าข้างบุคคลใด ก็จะเป็นการผิดแน่นอนมันฟังดูเหมือนง่าย ทุบโต๊ะอะไรเงี้ยแต่ว่า กว่าจะเข้าใจตรงนี้มันก็ผ่านในประเด็นที่ผมพูดมามันก็เกี่ยวเนื่องกันนะแล้วก็เข้าใจว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง ก็คงเท่านี้ฮะสั้นๆขอบคุณมาก